มองหาบ้านทาวน์โฮมทำเลใจกลางเมืองโซนถนนอำเภอจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต้องที่นี่เลยโครงการ Golden View Property ทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์น 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บนพื้นที่กว่า 32 ตารางวา เพราะเราคำนึงถึง space การใช้งานที่คุ้มค่าของผู้อยู่อาศัย พื้นที่ใต้บันไดเราจัดสรรให้เป็นห้องเก็บของ เราคำนึงถึงการใช้สอยที่ออกแบบมาอย่างลงตัว สามารถทำโฮมออฟฟิศหรืออยู่อาศัยก็ได้ค่ะ มาบริเวณด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำและก็ห้องครัวที่เราออกแบบเคาน์เตอร์และก็ซิงค์ล้างจานสไตล์โมเดิร์นมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว และภายในห้องน้ำนะคะ เราก็เน้นเลือกใช้สุขภัณฑ์แบรนด์ดังที่ทั้งสวยงามและก็มีคุณภาพค่ะกับโซนซักแห้งนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังที่เราติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็ถังเก็บน้ำไว้ให้แล้ว หรือจะทำเป็นโซนพักผ่อนหลังบ้านก็ได้เช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ทางขึ้นก็ถูกออกแบบมาให้เดินง่ายนะคะ พร้อมราวจับที่ดูโมเดิร์น เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนจริงๆ เพราะทุกพื้นที่เราแบ่งโซนอย่างชัดเจน โซนด้านหน้านะคะ จะจัดเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีหน้าต่างบานสูง เป็นทั้งช่องแสงและก็ช่องรับลมค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น tropical ค่ะ ให้อารมณ์เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยทีเดียว และมีมุมที่คุณสามารถมองลงไปยังพื้นที่จอดรถได้ด้วย กลางบ้านนะคะ ก็จะเป็นโถงทางเดินที่มีระเบียงส่วนตัว ที่คุณสามารถจัดเป็นมุมพักผ่อนสำหรับครอบครัวได้เลย แต่ละเด็ดจะเป็นห้องด้านหลังค่ะ ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้อง master ที่มาพร้อมระเบียงส่วนตัวที่คุณสามารถออกไปรับลมชิลๆในยามค่ำคืนก็ได้ แถมหลังบ้านก็ไม่ชนกับใคร และบรรยากาศด้านหลังนะคะ ก็ดีมากๆเลย ให้อารมณ์แบบแนวธรรมชาติเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นที่ให้ความหรูหราและก็ทันสมัย เห็นว่าพื้นที่การใช้สอยนะคะ ออกแบบมาอย่างลงตัว สามารถทำโฮมออฟฟิศหรืออยู่อาศัยก็ได้ค่ะ สนใจนัดชมโครงการได้ทุกวันนะคะ ที่ Golden View Property ค่ะ มองหาบ้านทาวน์โฮมทำเลใจกลางเมืองโซนถนนอำเภอจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต้องที่นี่เลยโครงการ Golden View Property ทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์น 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บนพื้นที่กว่า 32 ตารางวา เพราะเราคำนึงถึง space การใช้งานที่คุ้มค่าของผู้อยู่อาศัย พื้นที่ใต้บันไดเราจัดสรรให้เป็นห้องเก็บของ เราคำนึงถึงการใช้สอยที่ออกแบบมาอย่างลงตัว สามารถทำโฮมออฟฟิศหรืออยู่อาศัยก็ได้ค่ะ มาบริเวณด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำและก็ห้องครัวที่เราออกแบบเคาน์เตอร์และก็ซิงค์ล้างจานสไตล์โมเดิร์นมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว และภายในห้องน้ำนะคะ เราก็เน้นเลือกใช้สุขภัณฑ์แบรนด์ดังที่ทั้งสวยงามและก็มีคุณภาพค่ะกับโซนซักแห้งนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังที่เราติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็ถังเก็บน้ำไว้ให้แล้ว หรือจะทำเป็นโซนพักผ่อนหลังบ้านก็ได้เช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ทางขึ้นก็ถูกออกแบบมาให้เดินง่ายนะคะ พร้อมราวจับที่ดูโมเดิร์น เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนจริงๆ เพราะทุกพื้นที่เราแบ่งโซนอย่างชัดเจน โซนด้านหน้านะคะจะจัดเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีหน้าต่างบานสูง เป็นทั้งช่องแสงและก็ช่องรับลมค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะจะแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น tropical ค่ะ ให้อารมณ์เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยทีเดียว และมีมุมที่คุณสามารถมองลงไปยังพื้นที่จอดรถได้ด้วย กลางบ้านนะคะก็จะเป็นโถงทางเดินที่มีระเบียงส่วนตัว ที่คุณสามารถจัดเป็นมุมพักผ่อนสำหรับครอบครัวได้เลย และเด็ดจะเป็นห้องด้านหลังค่ะ ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้อง master ที่มาพร้อมระเบียงส่วนตัวที่คุณสามารถออกไปรับลมชิลๆในยามค่ำคืนก็ได้ แถมหลังบ้านก็ไม่ชนกับใคร และบรรยากาศด้านหลังนะคะ ก็ดีมากๆเลย ให้อารมณ์แบบแนวธรรมชาติเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นที่ให้ความหรูหราและก็ทันสมัย เห็นว่าพื้นที่การใช้สอยนะคะ ออกแบบมาอย่างลงตัว สามารถทำโฮมออฟฟิศหรืออยู่อาศัยก็ได้ค่ะ สนใจนัดชมโครงการได้ทุกวันนะคะ ที่ Golden View Property ค่ะ